Don't sigh a sigh for me.
สวัสดีค่ะทุกคนและแล้วเราก็มาถึงเมือง LA หรือว่าลอสแอนเจลิสที่ประเทศอเมริกาค่ะ รัฐ california นะคะ ระหว่างการเดินทางเราก็ผ่านบาบาร่าบีชค่ะทุกคน เมื่อก่อนหรือว่าเขาบอกว่าเป็นหาดที่สวยมากๆนะคะ เมื่อก่อนอาจจะใช่ค่ะ แต่ตอนแนนมาแนนก็ว่าไม่เท่าไหร่นะคะ ที่จอดรถกว้างมากเลยค่ะ ตอนแรกเห็นเป็นเหมือนที่กั้นนะ เหมือนไม่ให้เข้ามา แต่พอเห็นรถคันข้างหน้าเลี้ยวเข้ามาแค่นั้น เราก็ตามเลยค่ะทุกคนได้ที่จอดแบบกว้างมากๆเลย แต่ก็เสียตังค่ะ นี่ค่ะหาดทรายก็จะเป็นสีขุ่นๆตุ่นๆเทาๆแบบนี้ค่ะทุกคน ลมก็เย็นเย็นแต่ก็ยังมีคนลงเล่นน้ำนะคะ ส่วนแนนก็ใส่แจ็คเก็ตค่ะทุกคนขาสั้นก็ช่วยได้ค่ะ ด้วยความที่มีแดดขับต่อมาถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมป้าย holliwood ตรงโน้นนะคะ เรามาพักที่โรงแรมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละค่ะทุกคนอยู่ในเมืองที่ลอสแอนเจลิสเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าในตัวเมืองจ๋าเลยนะคะ เราก็อยู่ด้านนอกๆมานิดนึงด้วย มาถึงก็ขึ้นมาดูวิวข้างบนค่ะทุกคนเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ เรายังไม่สามารถเช็คอินได้ค่ะ ตอนนี้ต้องรอ4โมงค่ะ ขึ้นมานั่งเล่นจิบนิดๆหน่อยๆบนสระว่ายน้ำรอค่ะทุกคน แนนก็ได้อีกแล้วไก่อะไรเนี่ย chicken wing ค่ะเขาเรียกว่า buffalo wing ค่ะทุกคน แต่รอบนี้เขาทำไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ ได้เวลาก็มารับกุญแจห้องค่ะ ได้ welcome drink คนละแก้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ห้องเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ค่ะทุกคน ห้องน่ารักมากเลยค่ะ มีแผ่นให้เล่นเพลงด้วยนะ มีเครื่องเล่นด้วย วันนี้ได้เป็นเตียงเดี่ยวค่ะ ปกติที่ได้ก็จะเป็นเตียงคู่นะคะทุกคน
คืนแรกที่ LA ค่ะทุกคน ไปฟังเพลงดนตรีสดค่ะ
ร้านที่จะไปฟังเพลงก็เดินประมาณแค่ 3 นาทีค่ะทุกคนจากโรงแรมนี่ไง แยกตรงนี้เดี๋ยวเราเดินข้ามไปตรงนี้ก็ถึงแล้วค่ะ คงเล่นแล้วค่ะทุกคนได้ยินเสียงบะระหึ่มกรึมกรึมแล้วค่ะ คืนนี้เขามีเล่นกัน 4-5 วงเลยนะคะ เล่นกันเปลี่ยนกันเล่นคนละ1ชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วก็การแต่งตัวก็จะสไตล์ยุค 70 ค่ะ 60 70 สวัสดีค่ะ